สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับไพ่ยิปซีพลังจักรวาลค่ะในวันนี้อาจารย์ก้อยจะมาตรวจดวงให้กับทุกๆท่านนะคะที่เกิดทั้งแปดวันค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเลขรัฐบาลไทยเรา ซีทีโอ้โหปังปุริเย่เลยไปดูย้อนหลังเลยครับได้ทุกงวดเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงใครไม่ดูทุกเทปถือว่าพลาดนะครับมีด้วยกันทั้งหมดกี่เทปครับอาจารย์ก้อย
ห้าเทปค่ะ
มีอะไรครับ จริงๆต้องมีหกเทปนะฮะอาจารย์ก้อยอาจจะลืมนะครับอ่าเทปที่หนึ่งไว้เทพละปังเทปที่สองเลขปลดหนี้เทปที่สามเลขจักรราศี ที่ไม่ทำให้ใครผิดหวังเทปที่สามนะเทปที่สี่เลขนำโชคพารวยเทปที่ห้าคือยิปซีพลังจักรวาลเทปที่หกคือทูปเทวะอืมเทปที่เจ็ดคือใบไม้แต่ใบไม้อาจารย์ไม่มีเวลาอัดเลยครับนะครับเพราะว่าไม่ทันเลยจริงๆเพราะทั้ง เลขรายวันอีกนะครับก็แปะก็ ก็สรุปได้ว่าถ้าทันไม่ดูทุกเทปนี่ถือว่าพลาด ไปดูย้อนหลังได้นะครับก็ต้องบอกว่าเลขสวยๆดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเลขจักรราศีนี่สุดยอดของตัวเลขจริงๆนะครับ ชั่วโมงนี้เลขไทย อาจารย์บอกเลยฮะหาไปเถอะทุกสำนักอ่ะ จะมีคงเส้นคงวาแบบอาจารย์ยากแล้วยืนระยะยาวครับยืนหนึ่งครับ
ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทางวัดโลสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง จัดงานอนุสรณ์ ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ
ครับสมเด็จโตนั่นเองที่เรารู้จักกันทุกท่านนะครับใครที่นับถือศรัทธานะครับงานวันนี้ที่วัดมีพิธีนะครับห้ามพลาดไปได้ไปกันนะครับ พิธีเริ่มแต่เช้านะครับ
ค่ะพิธีเริ่มตอนเช้าเลยก็คือประมาณแปดโมงเช้านี่บวงสรวงก่อนนะคะตอนเช้าบวงสรวงก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็เสร็จจากการบวงสรวงแล้วก็จะเป็นถวายอาหารเพลพระค่ะ
ก็คือสวดมนต์พุทธมนต์ที่ อุทิศให้กับสมเด็จโตแล้วก็ถวายเพลพระนะครับหลังจากนั้นช่วงบ่ายเราก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก
ค่ะ
เทวาภิเษกอีกครั้งหนึ่งครับนะใน เทวาภิเษกพุทธาภิเษกเรื่องอะไรเรื่องที่วัดโล่ออกรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบปีครับครบวาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีของสมเด็จโต
อ่า
พรหมรังสีพอดีเลย
หลายๆท่านก็คงจะได้จองพระกันไปแล้วแต่ท่านใดที่พลาดโอกาสตอนนี้ยังมีอยู่นะคะต้องบอกก่อนเลยว่า เอ่อท่านที่จองพระไปเนี่ยท่านยังได้ร่วมบุญในการสร้างอาคารอเนกประสงค์และกุฏิสงฆ์ด้วยนะคะ
ครับใครที่บูชาพระนะครับชุดนี้ก็ได้ร่วมรายการสร้างอาคารอเนกประสงค์ห้าชั้นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่านะครับส่วนที่จองก็คือเราปิดปิดจองไปแล้วหลังก็ยังเช่าบูชาได้ไหมเช่าได้หลังจองก็ยังเช่าได้นะครับผมก็ยังเช่าไปได้เรื่อยๆแต่บางทีอาจจะหมดแล้วนั่นเองการเปิดจองนี่ก็คือเหมือนมีพิเศษให้กับทุกท่านนั่นเองนะครับอ่า
จ้ะ มีน้ำใจกลับให้แล้ว
อ่านะครับผมใครที่ยังอยากได้แต่ไม่ได้จองนะครับก็สามารถสั่งจองได้นะครับก็ยังได้เรื่อยๆครับจนถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหลังวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนี้ถึงจะเริ่มจัดส่งเพราะว่าเราต้องทำการฉลองใหญ่อีกทีหนึ่งบวงสรวงอีกทีหนึ่งนะครับในรุ่นนี้มีทั้งพระสมเด็จ
ค่ะ
สมเด็จนะครับพระผงสมเด็จนะครับอ่าอันนี้สร้างมาสิบปีแล้วบรรจุเอาไว้แล้วเปิดได้เปิดกรุมาเพื่อมาออกรุ่นนี้นะครับอาจารย์จับพลังดูแล้วเต็มเต็มเปี้ยนะครับ
เป็นเปียะ
สองอ่านอกจากพระสมเด็จแล้วสองยังมีอะไรอีก ก็คือเหรียญสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีโอ้โหสวย สองจุดห้า สองไซส์ สองจุดห้า เซนอาจจะพูดถึงเนื้อเงินก่อนนะเป็นเป็นลงการทำแก้ฮวงจุ้ยแก้ดวงปรับดวงเสริมดวงเพราะเป็นการลงสีลงยาห้าธาตุแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยดียังไงรุ่นนี้มีภาษาคำว่าฮกด้วยภาษาจีนนะครับแปลว่ามีเงิน
ค่ะ ไม่เหมือนใคร
มีทองไหลมาเทมานะครับอันนี้ก็คือเป็นศาสตร์ของจีนโดยตรงนะครับแก้ฮวงจุ้ยแก้ดวงแก้ ธาตุที่มันเสียในแต่ละปีปรับให้มันเกิดการสมดุลทำให้เกิดโชคลาภนั่นเองวิชาฮวงจุ้ยหรือวิชาดวงจีนเนี่ยนะครับเขาเน้นการสมดุลเมื่อร่างกายกับธรรมชาติสมดุลกันนะครับ ก็จะเกิดโชคลาภ เนี่ยครับมันจะคนละศาสตร์นะพูดแล้วก็จะงงใช่ไหมเอาว่ามันแก้ชงแก้เคราะห์แก้ทุกข์แก้โศกนั่นเองแล้วก็เปิดทรัพย์รับโชคนั่นเองครับนะมีทั้งเนื้อทองคำตามสั่งจองสองเนื้อเงินสามเนื้อทองฝาบาทสี่เนื้อทองแดงครับสวยๆทุกรุ่นเลยนะครับเนื้อทองฝาบาทนี่จะเป็นการลงยาสีประจำวันทั้งเจ็ดวันส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยลงยาตรงดอกดอกพิกุลเนี่ยนะครับสีแดงสลับสีน้ำเงินสวยงามมาก และ
อาจารย์ต้องพูดช้าหน่อยนะเพราะว่าน้องเอาภาพขึ้นไม่ทัน
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวสไลด์อีกทีได้นะครับก็เดี๋ยวต้องบอกว่าในรุ่นนี้อาจารย์จะขอนำเสนอเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
อ่าในวันนี้
วันนี้นำเสนอเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับจะไม่เหมือนใครนะครับทำไมถึงเป็นเหรียญรุ่นนี้นะฟังดีๆนะมีเนื้อเงินก่อนและเนื้อเงินลงยาสองแบบแบบหนึ่งเป็นสีแดงและแบบสีน้ำเงินนะครับ สนใจสั่งจองได้แล้วก็เนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงจะไม่ลงยานะครับอ่าเป็นแบบทองแดงเปลือยนะครับสวยนะครับ ไม่ใช่แค่สวยนะครับพิมพ์นี้ทำไมต้องเราไม่เกาะกระแสเหมือนวัดอื่นๆที่ก็ทำเป็นรูปเหรียญดอกจำปีเราไม่เกาะกระแสเพราะว่า
จริงจริงท้าวเวสสุวรรณนะคะที่สร้างออกมารุ่นนี้นะคะ ท่านมานิมิตให้เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วไม่ใช่เพิ่งมา
อืมใช่ท่านนิมิตไว้ท่านเห็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเป็นการ
อืม
ให้ออกมาเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับถ้าเกิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะแต่ว่าให้ทรงบิดมันก็คือกลายเป็นข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัด
สวยงามมากครับดูภาพประกอบได้เลยครับนะครับแต่ว่าท่านไม่ได้มาเพียงผู้เดียวท่านเอาเพื่อนมาด้วย เพื่อนท่านคือจัตุโลกบาลทั้งสี่นะครับท่านก็คือหนึ่งในจัตุโลกบาลนะครับท้าวเวสเนี่ยเป็นหนึ่งในจัตุโลกบาลนะก็ยังมีท้าวทัตตรส ท้าววิรุณหกและท้าววิรุณปักนะครับจะหมุนสี่ด้านอยู่กันคนละทิศนะครับท่านกำหนดแบบเองให้แบบนี้แล้วก็หันเสียงอย่างแบบนี้นะครับคล้ายพรมสีหน้าแต่ไม่ใช่พรมสีหน้าท่านสี่ทิศดูแลดูถ้าท่านใส่เนี่ยดูแลท่านด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านบนด้านล่างด้านหลังเลยเรียบร้อยเลยดีมากนะครับพูดแล้วขนลุกเลยอาจารย์ก้อย พูดท่านกำหนดเองนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ห้ามพลาดรุ่นนี้นะครับเหรียญนี้วัดเราไม่ไม่ใช่วัดเราวัดโล่นะครับไม่ได้สร้างเกาะกระแสนะครับไม่จำเป็นต้องไปกระแสนั้นเพราะกำหนดพิมพ์โดยที่ท่านท้าวเวสสุวรรณโน มากำหนดให้ออกรูปแบบเหรียญแบบนี้
ไม่ว่าคุณจะแขวนทรงไหนหรือไปทิศไหนท่านก็คุ้มครองเพราะว่ามีทั้งสี่ทิศ
ความหมายสี่ทิศเลยนะครับเพราะท่านเป็นจตุโลกบาลทั้งสี่จตุแปลว่าสี่โลกบาลคือผู้ดูแลโลกทั้งสี่ทิศนะครับคุณสบายใจหายห่วงรู้ไหมว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคนจีนเนี่ยจะมีทุกศาลเจ้าเลย ทุกวัดเลยนะอาจารย์ก้อย ไม่ใช่มีครับพุทธรูปจะมีจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับถือว่าเป็นใหญ่เป็นผู้ดูแลสารทุกข์สุขดิบวัดไทยไม่ค่อยมี แปลกไหมวัดจีนมีทุกวัดศาสนาพุทธเหมือนกันนะแต่คนละนิกายนะครับเพราะเชื่อคำว่าท่านเป็นผู้ดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาประชาชนชาวโลกนะครับออกมองไปทั้งสี่ทิศนะครับจากเขาพระสุเมรุราช
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจสามารถกราบไหว้แล้วเอาเหรียญนี้เป็นสื่อ เอาเหรียญนี้มาคล้องเป็นสื่อได้เลยเพราะจะมียานของท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้เพราะท่านเป็นผู้กำหนดแบบเองนะครับท่านที่อยากจะสื่อท้าวเวสสุวรรณโนนะครับไม่ใช่เพราะช่วงนี้ที่ท่านโด่งดังหรือแรงๆนะครับสื่อได้ตลอดไปเลยนะครับมีเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงิน
สวยมากค่ะ
มีเนื้อเงินลงยาสีแดง
เรียกว่าสง่ามาก
แล้วก็เนื้อทองแดง
ค่ะสวยงาม
ตอก ตอกคดสัญลักษณ์ของวัดโล่ไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
นึกว่าต่อคุกตัวเลขเอาไว้ให้ไปลุ้นต่อ
มีตัวเลขอยู่ในนั้นมีตัวเลขอยู่ในเหรียญนะครับจริงๆแล้วมีตัวเลขอยู่ในเหรียญเป็นวิชาเหรียญ
เหรอ
เป็นวิชายันเขาเรียกยันตีนิสิงเหยันใหญ่นะครับ
ค่ะ
อธิษฐานใช้ได้ร้อยแปดอย่างนะครับเป็นยันตัวนี้ที่บรรจุอยู่ในเหรียญนี้จะขอทรัพย์ก็ได้ป้องกันภัยก็ได้นะครับล้างทุกข์ล้างโศกก็ได้มีเสนียดจันไรก็เอาไปแช่น้ำมนต์อธิษฐานจุดธูปบอกท่านแล้วก็เอาน้ำมนต์นะแช่สักพักหนึ่งแล้วเอาน้ำมนต์นั้นมาประพรมบ้านเรือนก็ใช้ได้
อาจารย์
ครับ
ต้องเป็นอะไรที่พิเศษ
อืม
ในเทปแรก
อืม
เอ่อท่านใดมาประเดิมเหรียญเงินท้าวเวสสุวรรณนะคะสีน้ำเงินนะคะ
อืม
เป็นบินแรกและ เนื้อเงินสีแดงเป็นบินแรก อาจารย์จะให้อะไร
ให้อะไรดี
<laughs> แถมอะไร อันนี้เป็นของเรียกว่ารายได้เนี่ยนำไปสร้าง
กุฏิสงฆ์อาคารอเนกประสงค์
กุฏิสงฆ์อาคารอเนกประสงค์นะ อาจารย์จะให้อะไร <laughs> ต้องพิเศษสิลูกค้าเราต้องพิเศษสำหรับบิลแรกเท่านั้นนะคะ สีเงินและ สีแดง
แดงเป็นสีแม่ธาตุสวยงาม
ค่ะ
ให้อะไร
ไง
ให้อะไร
จะแถมเป็นเหรียญทองฝาบาทไหม
ทองแดงฝาบาท
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อน
พิเศษ
<laughs> ใครจะมา
<laughs> เอาใหม่
เดี๋ยวก็ดีแล้ว เดี๋ยวก่อน
พิเศษ
อ้าว
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวก่อน เพียงท่านโทรมาสิบนาทีนี้
ครับ อ่าครับ บูชาเหรียญเนื้อเงิน ลงยาสีน้ำเงินหรือสีแดง ก็ได้นะครับหนึ่งเหรียญแถมเนื้อทองแดง ให้หนึ่งองค์เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับแต่คนละเนื้อ
ค่ะ
นะหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเอง
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งนะครับถ้าสองก็แถมสอง้สามก็แถมสามแต่ต้องบูชาเนื้อเงิน
โอ โอ้ใจปั้มจัง อ่ารายได้นำไปสร้างกุฏิสงฆ์อาคารอเนกประสงค์ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
อ่ะและสำหรับท่านใดอ่ะ มันไม่ต้องการพระอยากร่วมบุญก็ได้นะคะเชิญได้ค่ะตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
ครับราคาโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับอ่าจำกัดเท่าไหร่เรายังไม่บอกนะครับเดี๋ยวต้องขอคุยกันก่อนนิดนึงแต่ถ้าสนใจทักมาได้เลยครับนะครับอย่าช้าพลาดหมดอด
เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะวันคนเกิดวันอาทิตย์จริงๆอ่ะงานดีนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะการเงินยังต้องดูแลคนในบ้านคนในครอบครัวบุตรบริวารหรือผู้ที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโรคเก่าๆโรคเดิมๆโรคพันธุกรรมต้องดูแลให้หนักเลยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องคนรักคู่ครองเนี่ยเรียกว่าคุยกันก็มีแต่เรื่องปวดหัวข้ามไปดีกว่าเนาะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภมีนะคะมีโชคลาภค่ะมาจากแดนไกลหรือโชคลาภเนี่ยคนท้องคนอวบๆผู้หญิงขาวๆอวบๆเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะคนเกิดวันจันทร์งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะถ้าจะให้ดีรู้จักแบ่งงานให้คนอื่นทำไว้ใจคนอื่นบ้างก็จะดีนะคะตอนนี้เรียกว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยคุณเนี่ยอยากจะพักผ่อนบ้างคืออยากจะชิลๆบ้างแต่ก็ลำบากนิดนึงเนาะการเงินเนี่ยถ้ารู้จัก จัดสรรปันส่วนให้ดีๆรู้จักแก้ปัญหามันก็จะผ่านไปได้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินคนรักคู่ครองกำลังจะมีโชคลาภถ้าท่านใดที่เลิกลากันไปแล้วอาจจะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกันใหม่นะคะสำหรับคนรักคู่ครองโชคลาภ ถ้าอยากได้ครั้งนี้ต้องบนแล้วล่ะค่ะ สุขภาพนะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ ความจริงจังมากเกินไปเท่านั้นใหญ่ๆก็ไม่ได้มีอะไร คนเกิดวันอังคารค่ะคนเกิดวันนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะเยอะในที่นี้คือมากหลากหลายนะคะก็ต้องจัดสรรไปตามนั้นนะคะการเงินใช้จ่ายค่อนข้างที่จะไวนะคะ สุขภาพอาจจะปวดบ่าบ้างนะคะคนรักคู่ครองช่วงนี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องโชคลาภมีนะคะเด่นชัดเลยโชคลาภจะมาจากคนในบ้านคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ คนเกิดพุธกลางวันค่ะคนเกิดวันนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะมีเท่าไหร่ทำเข้าไปให้เยอะๆเลยตรงข้ามกันเกี่ยวข้องกับการเงินให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องการเงินนะคะจะตึงมือมันมีผลพวงมาจากรอบก่อนๆของเก่าๆที่มันทำให้ปัจจุบันเนี่ยการเงินไม่คล่องไม่โฟลว์ไม่หมุนช่วงนี้คุณมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะฟังคนอื่นบ้างก็ดีนะอ่า คนรักคู่ครองเป็นยังไงช่วงระหว่างนี้เหมือนคุยกันน้อยลงถ้าจะดีนะเขาไม่ค่อยอยากคุยกับคุณสักเท่าไหร่นะคะอยากจะเก็บตัวเงียบๆคนเดียวสุขภาพเนี่ยไม่มีอะไรนะสำหรับคนเกิดวันนี้แค่ทำงานหนักเท่านั้นเองโชคลาภไม่มีนะคะดูวุ่นวายไปหมดมันอยู่รอบๆตัวแต่เอาไม่ได้จ้ะ คนเกิดพุธกลางคืนค่ะคนเกิดวันนี้ท่านใดที่ตกงานอยู่ช่วงนี้ยังไม่ได้งานนะอาจจะต้องรอคอยสักนิดนึงท่านใดที่มีงานทำรู้สึกว่ามันเชื่องช้าเหลือเกินเอ่ออย่างค้าขายเนี่ยอาจจะต้องรอลูกค้าสักหน่อยการเงินเนี่ยยังต้องประหยัดอยู่นะคะได้เงินจากการงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะคนรักคู่ครองช่วงระหว่างนี้ถ้ามีเกณฑ์ที่อยากจะกู้เงินยืมเงินให้รีบจัดการมันจะผ่านไปด้วยดีนะคะคนเกิดวันนี้ดูแลเรื่องสุขภาพเลือดไม่ค่อยไปเลี้ยงสมองจะเจ็บขานะคะแล้วก็โชคลาภไม่มีเลย คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะคนเกิดวันนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอยากได้รับความช่วยเหลือจากใครก็เข้าไปหาคนที่เคยอุปถัมภ์เคยติดต่อดีกว่านะคะการเงินใช้จ่ายค่อนข้างเยอะยิ่งระหว่างเดินทางเนี่ย ยิ่งค่อนข้างมากให้ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะคนรักคู่ครองก็เหมือนกันนะคะการเงินตึงมือเหมือนกันทั้งคู่เลย สุขภาพคนเกิดวันนี้ให้ระวังให้มากๆสุขภาพหนึ่งโรคเก่าจะกลับมาสองโรคเกี่ยวกับระบบน้ำระบบเลือดในร่างกายช่วงระหว่างนี้ เลือดในร่างกายไหลเวียนไม่ค่อยดีบางท่านเนาะเอ่ออาจจะไปโดนลมเพลมพัดได้นะคะแหมคนเกิดวันนี้จัดหนักเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากๆนะคะโชคลาภมีนะคะเห็นเด่นชัดมาจากงานค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันนี้เขาให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ หรือมีปัญหาสิ่งใดเนี่ยก็เรียกว่าต้องบอกว่าไม่ต้องไปแก้ไขปล่อยให้วันเวลามันเซ็ตตัวไปเอง เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปด้วยดี การงานของเราเนี่ยยังต้องเป็นคนที่ให้คำปรึกษาหรือเป็นคนที่ให้คนอื่นอยู่นั่นแหละ การเงินพอหมุนไปได้นะคะ ช่วงระหว่างนี้อยากมีเงินมากกว่านี้ให้ขอพรจากพระราหูนะคะ สุขภาพเป็นยังไงให้ดูแลตัวเองให้ดีนอนหลับพักผ่อนให้พอ ถ้านอนไม่พออาจจะต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลแทนอ่าไม่ได้เป็นอะไรหนักหนานะคะ คนรักคู่ครองช่วงระหว่างนี้พูดอะไรมาเชื่อถือไม่ค่อยได้ นะ โชคลาภมีนะคะ เด่นชัดไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือพระราหูจะมีโชคลาภใหญ่ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันนี้ถ้าท่านรอข่าวดีอยู่อย่างเช่นเรื่องของงาน เรื่องของการเงินจะได้รับข่าวดี การงานดีค่ะ การเงินดีค่ะอ่าช่วงระหว่างนี้หรืออาจจะได้ของขวัญของกำนันอะไรเข้ามานะคะ ถึงแม้เรื่องของคนรักคู่ครองก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคนเกิดวันนี้สุขภาพไม่มีอะไรค่ะ ผ่านพ้นไปด้วยดี โชคลาภ ต้องบอกว่ายังอาจจะต้องรอคอยอยู่ แต่ว่าเห็นเด่นชัดมาจากเรื่องของงานค่ะ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสำคัญมีโชคลาภกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ